ต้นขนุนผลไม้และสมุนไพรในสวนครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมขอแนะนำผลไม้และสมุนไพรที่ปลูกไว้ในสวนครับ ต้นขนุนอันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ จากข้อมูลผลไม้และสมุนไพรพื้นบ้านครับ ต้นขนุนมีสรรพคุณหลักๆดังนี้ หนึ่ง บำรุงร่างกาย บำรุงประสาท บำรุงกระดูก สอง บำรุงโลหิต บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ สาม ลดน้ำตาลในเลือด ลดการอักเสบ สี่ แก้ โรคลมชัก แก้โรคผิวหนัง ขับพยาธิ ห้า ป้องกันโรคมะเร็ง ป้องกันภาวะเลือดจาง หก ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้นอนหลับดี นอกจากนี้แล้วยังเป็นผลไม้ที่คนนิยมกิน และทำอาหารได้หลายอย่างเช่น ขนุนอ่อนกินดิบได้ ทำซุปขนุน แกงขนุน ใส่ไอศกรีม ใส่ในขนมลอดช่อง และทำ เครื่องเรือน ทำเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะเตียงเก้าอี้ได้ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ